วิธีรักษาโรคดูถูกตัวเอง อันดับแรกก็คือ ปรับความเข้าใจกับตัวเองสมัยครับ การดูถูกตัวเองเกิดจากการที่เราสื่อสารกับตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความคิด ความเชื่อ หรือคำพูด หรือการกระทำของคุณนะครับ จงบอกกับตัวเองว่าฉันทำได้ จงบอกกับตัวเองว่าฉันเป็นคนที่ยอดเยี่ยมและเป็นคนเก่งทุกครั้งที่คุณดูถูกตัวเอง เป็นเพราะว่ามันมีบางอย่างที่มันเป็นความผิดพลาดหรือล้มเหลวให้กับตัวเอง ลองคิดดูสิครับ ลองค้นๆไปดู เหตุผลที่เราดูถูกตัวเองว่าเราไม่เก่งเราไม่ดีพอ สุดท้ายแล้วในงานงานนั้นหรือเรื่องเรื่องนั้น เราเตรียมตัวพอดีหรือไม่ เราได้เตรียมเนื้อหาไหม สมมติว่าคุณดูถูกตัวเองว่าคุณเป็นคนที่พูดไม่เก่ง คุณได้เตรียมเนื้อหาก่อนที่คุณจะออกกล้องไหมครับ เปล่า คำตอบคือเปล่าเลยครับ แต่ไม่ได้บอกว่าคุณผิด แต่กำลังบอกคุณว่าวันนี้คนอื่นดูถูกคุณยังไม่เจ็บเท่ากับคุณดูถูกตัวเองจงอย่าสร้างปมในใจให้มันหนามากขึ้น หนามากขึ้น ทุกครั้งที่คุณกำลังดูถูกตัวเอง คุณกำลังสร้างปมให้กับตัวเอง และคิดดูนะ วันนี้คุณดูถูกตัวเอง พรุ่งนี้เป็นเช้าวันใหม่ วันนี้ก็เป็นอดีต แสดงว่าถ้าเกิดว่าคุณดูถูกตัวเองอยู่ทุกๆวันเนี่ย คุณสะสมนะครับ อดีตแย่ๆที่เป็นปมเนี่ย อย่างน้อย 30 วันปีหนึ่งเท่าไหร่ครับ 365 เพราะฉะนั้นเนี่ยความเชื่อคุณจะแข็งแกร่งไหมครับ แข็งแกร่งครับ ในเรื่องของความคิดลบไม่ใช่ความคิดบวกนะครับ เมื่อคุณดูถูกตัวเองเนี่ย มันมีปัญหาในเรื่องของความขัดแย้งในตัวเอง คุณจะต้องเริ่มกลับมาเห็นคุณค่าในตัวเอง วิธีการแก้คือ หันกลับมาโฟกัสครับว่ายกตัวอย่าง ตั้งแต่เด็กจนโตลองเขียนมาครับประมาณ 20 ข้อว่ามีอะไรที่คุณทำสำเร็จได้บ้างในชีวิตนะครับยกตัวอย่างโอป้าเนี่ยตอนป.6 วาดรูปชนะครับแล้วก็ตอนมัธยมนะครับได้เป็นนักกีฬาโรงเรียนนะครับตอนม.ปลายได้ไปแข่งกีฬาแห่งชาตินะครับอันนี้ได้ที่3เลยนะครับโอ้โหสุดยอดมากเกือบตกรอบใช่ไหมครับแต่ว่ายังครับยังได้ที่3อยู่นะครับคุณมีอะไรที่มันเจ๋งบ้างในชีวิตคุณหรือตอนที่โอป้าทำงานเนี่ยโอ้โหโอป้าได้เป็นเทรนเนอร์ได้เป็นผู้บริหารตั้งแต่อายุยัง22เลยอะไรที่มันเป็นความสำเร็จแม้เพียงเรื่องเล็กน้อยนะครับก็ลอง list ออกมานะครับให้เยอะที่สุดแล้วคุณทำความเข้าใจกับมันสมัยว่าวันนี้คุณเนี่ยเป็นคนที่เก่งแต่คุณชอบเฉยๆชอบบิดเบือนไปเป็นคนที่ไม่โอเคไม่ work เป็นเพราะว่าอะไรครับสภาพแวดล้อมภายนอกความเชื่อจากโลกภายนอกมันบอกคุณครับแล้วคุณเอาตัวเองไปแข่งขันกับคนอื่นตลอดถ้าชีวิตคุณจะต้องเอาตัวเองไปแข่งขันกับคนอื่นตลอดคุณจะเริ่มดูถูกตัวเองมากขึ้นครับว่าตัวเองแบบเฮ้ยไปช้ากว่าเขาทำได้ไม่ดีเท่าเขาเหตุผลนะครับที่โอป้าอยากจะบอกคุณคือจริงๆแล้วคุณแค่สร้างกำแพงบางอย่างขึ้นมาเพราะว่าคุณเนี่ยไม่อยากจะเติบโตไปกว่านี้เองครับนัยยะของมันมีอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยให้เริ่มฝึกนะครับมองหาความชื่นชมตัวเองการบ้านที่จะให้คุณก็คือฝึกชื่นชมตัวเองวันละ3ข้อได้ไหมครับใครทำได้พิมพ์ทำได้นะครับและมันจะเริ่มทำให้คุณนะครับเห็นตัวเองไม่มากก็น้อยมองหาการชื่นชมตัวเองอย่างน้อย3เรื่องครับต่อวันก่อนนอนนะครับทำก่อนนอนเท่านั้นเนาะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครทำได้พิมพ์ทำได้นะครับทำต่อเนื่องมากกว่า90วันเพื่อให้คุณคุ้นเคยในการทำมันและทำจนกลายเป็นนิสัยของคุณทุกๆวันคุณจะไม่ทำสิ่งนี้ไม่ได้ถ้าคุณไม่ได้นอนหลับโอเคไหมนะครับนั่นก็เป็นวิธีการแก้โรคดูถูกตัวเองด้วยการเนี่ยที่เพิ่มคุณค่าเข้าไปแทนที่จะไปโฟกัสเรื่องของการดูถูกหรือการไม่ดีพอโอเคนะครับใครทำได้พิมพ์ทำได้ใต้คอมเมนต์ครับโอปป้าอิสานมาสเตอร์โค้ช NLP สวัสดีครับ